วันนี้จึงเกิดขึ้นไง พี่น้องวันนี้สถานที่แห่งนี้จึงเกิดขึ้นเพราะเราเชื่อและเดินตามพระสัญญาของพระเจ้า พี่น้องอับราฮัมเดินตามพระสัญญาของพระเจ้าโดยไม่รู้ด้วยซ้ำไปพระเจ้าจะนำไปที่ไหนแต่วางใจพระเจ้าสุดใจ พี่น้องนะครับนั่นคือมาจากรากฐานของความมั่นใจในพระเจ้าแล้วเพราะเรารู้ว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่พระเจ้าจะไม่นำคนของพระองค์ไปตกในที่สถานการณ์ที่ยากลำบากแน่พระเจ้าจะพาเราไปในสถานที่ที่ดีกว่าเดิมเอเมนไหมครับ เพราะเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ชีวิตเราจะไม่เหมือนเดิมฮาเลลูยา แต่ความเชื่อคือความมั่นใจและมีความตั้งใจที่เราอยากเห็นพระเจ้าได้รับเกียรติในสิ่งที่เราทำ พี่น้องครับถ้าเราเดินติดตามพระเจ้าไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้เอเมน นับจากวันนี้อยากจะหนุนใจพี่น้องที่นี่ว่าไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้เมื่อพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยฮาเลลูยา เมื่อพระเจ้าอยู่ท่ามกลางทั้งหลายเราจะมีชัยชนะเอเมนไหมครับ แกร่งแกร่งขึ้นได้ท่ามกลางสถานการณ์ที่มันดูย่ำแย่แต่เราสามารถแกร่งขึ้นได้เอเมนไหมครับ เมื่อเราถูกโจมตีเราเจอวิกฤตเราเจอปัญหาเราลุกขึ้นได้ เดี๋ยวครับคริสเตียนบอกล้มร้อยครั้งลุกร้อยครั้งเอเมน ให้มันรู้ไปล้มพันครั้งก็ลุกพันครั้ง เพราะคนที่ไม่ล้มคือคนที่ตายแล้วฮาเลลูยา คนที่ล้มแล้วไม่ลุกก็คือคนที่ตายแล้วแต่ขอบพระคุณพระเจ้าวันนี้ล้มแล้วลุก เอเมนไหมครับ ไม่ได้ลุกเพื่อตัวเราเองแต่ปรารถนาลุกเพื่อถวายเกียรติพระเยซู พี่น้องที่รักครับวันนี้ธุรกิจท่านจะเป็นยังไงผมไม่รู้พระเจ้าทราบเอเมนไหมครับมนุษย์ไม่สามารถรู้อนาคตว่าธุรกิจท่านจะเป็นอย่างไร ทุกท่านทำธุรกิจอยู่ไม่รู้อนาคตจะเกิดอะไรขึ้นแต่เรามั่นใจว่าเมื่อเรามอบธุรกิจที่เรามีอยู่ให้กับพระเจ้าธุรกิจเราวันหนึ่งพระเจ้าจะยกขึ้น เอเมนไหมครับท่านจะประสบความสำเร็จนี่คือความเชื่อ นะครับเราไม่สงสัยแต่เราวางใจ เอเมนวางใจวางใจผู้ที่ครอบครองทุกสิ่งในโลกนี้ได้ วางใจผู้เป็นบิดาของเรานั่นคือหลักการของพระเจ้าอีกประการหนึ่งความเชื่อ